เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอย้ำนะ ถ้าใครมีที่มือเปล่าเนี่ยท่านอย่านิ่งนอนใจนะท่านไม่ได้กรรมสิทธิ์นะท่านได้แต่สิทธิการครอบครองนสต่างๆค่ะไม่ใช่ครุฑแดงอ่ะ แล้วก็สิทธิทำกินใบแสดงการเสียภาษีเหล่านี้เป็นที่มือเปล่าหมดเลย ท่านต้องไปรักษาความเป็นเจ้าของทุก ห้าหก เดือนนะคะไปไม่ได้ก็ให้คนอื่นไปมอบอำนาจไปหรือไม่ก็จ้างคนในพื้นที่หรือไม่ก็มอบอำนาจให้ทนายความในพื้นที่ไปรักษาความเป็นเจ้าของไปตั้งปิดป้ายไว้ปิดปิดป้ายแสดงไว้ชื่อเจ้าของชื่ออะไรเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออะไรเขียนไว้ที่ที่เราอะทำเป็นป้ายชื่อเจ้าของที่ไว้หรือไม่ก็จ้างคนในพื้นที่ดูแลลักษณะนี้เป็นต้นท่านก็จะไม่เสีย ท่านก็จะไม่เสียการครอบครองแต่ถ้าท่านไม่ได้ไปเลยแล้วคนในคนในพื้นที่มาทำกิน มาทำกินในที่ของท่าน โดยเปิดเผยเลยแล้วต่อมาปรากฏเกินปีแล้วแล้วเขาไปยื่นต่อศาลขอเป็นเจ้าของสิทธิ์ขอเป็นได้สิทธิการครอบครองอย่างเงี้ย แล้วพอศาลแจ้งท่านมาท่านก็ไปค้านมันก็ท่านก็จะเป็นรองลักษณะนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแต่ถ้าท่านไปตรวจรักษาความเป็นเจ้าของเนี่ยท่านสามารถที่จะฟ้องขับไล่เขาภายในระยะเวลาได้เพราะว่าการการแย่งสิทธิการครอบครองในที่มือเปล่าเนี่ยมันแย่งภายในหนึ่งปีนับจากวันที่เขามาอยู่เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะกรณีที่มือเปล่าไปได้ยังคะ เข้าใจได้เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาอ่าใครมีที่มือเปล่านะต้องระวังนะวันนี้